สวัสดีครับวันนี้แม่หญิงกับน้องภูมิก็มีของเล่นใหม่นะครับที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นอะไรครับ
เป็น
สกูตเตอร์เด็กนะครับนี่วันนี้น้องภูมิได้มาแล้วโอ้โชว์ทันทีครับโอ้โห โอ้โหเล่นเป็นหรือยังนะ
เห็นแล้ว
เล่นเป็นหรือยัง
เห็นแล้วว่า
นี่นะครับสกูตเตอร์อันนี้นะครับก็ได้มาจาก พี่ๆช่องตองติงโชว์อีกแล้วนะครับอันนี้ให้น้องภูมิมาตั้งแต่หนึ่งขวบนะครับตอนนี้สองขวบกว่าแล้วเพิ่งจะได้เล่นนะครับเพราะว่า ตัวเพิ่งสูงได้ขนาดนะครับ เดี๋ยวน้องภูมิจะโชว์สกูตเตอร์
อ่ะ
เดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อนว่าเป็นยังไงอ่ะเล่นเลยทันทีเลยนี่นะครับสกูตเตอร์นี่ก็มีที่จับนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้มีสี่ล้อเลยนะครับนี่แล้วก็ ล้อตรงนี้สามารถแยกออกกันได้ด้วยนะครับนี่แยกได้ด้วยแล้วก็ ตรงนี้ก็สามารถปรับระดับได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าเราสูงขึ้นนะแม่หญิงลองปรับดิอ่ะปรับขึ้นมาสูงเลย อ่ะเดี๋ยวลองให้แม่หญิงเล่นมั่ง แบบโตขึ้นมาหน่อยนะครับ ลองให้แม่หญิงโชว์ให้ดู
พร้อมยัง
พร้อมไหม หนึ่งสองสามไป
เดี๋ยวไป
เอาไป นี่ อ่ะเดี๋ยวขากลับอีกรอบนึง
ที่มันแคบ
หนึ่งสองสาม ไป
ได้หน่อย
นี่อ่ะเดี๋ยวให้น้องภูมิลองมั่งครับ
อ่าเดี๋ยวแม่ปรับให้
เดี๋ยวให้น้องภูมิลองก็ต้องปรับลงนิดนึง นะครับอันนี้
ดูแล้วแล้ว
อ่ะลองภูมิมั่งครับ โอ้โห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  นี่นะครับตอนนี้เราก็
เล่นหนังกลัว
ลองทดสอบก่อนนะครับ
เล่นหนัง
น้องภูมิบอกว่าให้ออกไปถนนเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองให้เก่งก่อนนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปที่เล่นหนังเร็ว
อ๋อไปอยากไปเล่นข้างนอกนะครับไปเลย
เล่นหนัง ไป ไปเราไปหน่อยไป
ไปเลยครับ โอ้โหน้องภูมิโชว์สเต็ปนะครับ
อ่าน้องภูมิยืนภูมิยืน
อ่ะ อุ้ยเดี๋ยวล้มสองคนหน้า
ล้มอ่ะ
อ่ะ
ยืนในเดี๋ยวก็ลงนะยืนนะ
โอ้ยเดี๋ยวล้มมาดิ แม่หิงฉลองนะครับ สองคนมันจะพังเปล่าไม่ไปหรอกมั้ง ไปไปไป
พี่ปาเล็กหนักเกิน
หืม กิ้งกือ โอ้ยเจอกิ้งกือตัดหน้าอีกแล้วไปไปหลบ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  ไปไปไป
มากน่ากลัวมาก
ไปไปไป
กลัวมากเลย
ไปสวนผักไว้แม่ไปเก็บผัก
ไป
โอ้โหไปครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปสวนผักกันนะครับ จากที่เคยปั่นจักรยานนะครับวันนี้เปลี่ยนเป็นสกูตเตอร์มั่งนะครับ เลี้ยวได้หรือเปล่า โหเหนื่อยแล้วนะครับตอนนี้ก็งั้นปิดคลิปก่อนดีกว่านะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับ เดี๋ยวน้องภูมิจะไปเก็บผักกับแม่แล้วนะครับอ่าน้องภูมิปิดคลิปครับ
เจอนะบ๊ายบาย
ไป
เจอแล้ว
ไปเก็บของก่อนเนาะ
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my.